อาจารย์ครับเห็นว่าอาจารย์เนี่ยเคยโดนผีเกาะด้วยอันนี้เรื่องเป็นยังไงฮะอาจารย์
ผีเกาะ อ๋อคือผีตามมาด้วยอาคือเกาะเราตามเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ต้องเกริ่นไปถึงตอนที่เริ่มเป็นวัยรุ่นแล้วอานั่งรถเราก็แบบต้องนั่งรถเมล์ไปเรียนแล้วเพื่อนก็จะชี้ข้างทางแกๆดูบ้านหลังนั้นสิเนี่ย
อ๋อคือผีตามมาด้วย
โดนฆ่ายกครัวเหมือนที่แบบเวลาเราไปล่าท้าผีที่ไหนเนาะเราก็เออบ้านนี้โดนฆ่ายกครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
ประวัติของแต่ละหลังใช่ไหมครับ
อาใช่แกเออเนี่ยบ้านเนี้ยโดนฆ่ายกครัวเราก็ไหนๆๆบอกนั่นน่ะนั่นน่ะบ้านเดี่ยวๆในแบบในเวิ้งๆแบบเออ
อืม
เป็นบ้านร้างเหรอครับ
ใช่เป็นบ้านร้างค่ะแล้วก็แบบเวิ้งคือเหมือนเป็นเป็นหญ้าเป็นทุ่งหญ้าแล้วก็มีต้นไม้ขึ้นต้นหนึ่งแล้วเหมือนแบบเขาเรียกว่าทุ่งทุ่งโล่งๆอะแต่ว่ามีบ้านหลังนั้นต้นไม้เราก็มองไป
ครับ
เออคือคือเหมือนประมาณว่าเพื่อนเล่าเราก็เออไปกับเพื่อน
ครับ
ถ้าบอก ไม่สนใจแล้วมองเดี๋ยวเพื่อนด่า <laughs> เราก็มองไป เราพอมองไปแล้วรู้สึกเหมือนแบบจูนกันติดแล้ว
ครับ
เพราะเราเหมือนแบบ concentrate กับบ้านเนี้ยอ่า
ครับ
แล้วเขาก็ เหมือนตามมาพอกลับบ้านไปแล้วรู้สึกว่า
อืม
มันจิตใจมันว้าวุ่นมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวมันไม่มีความสุขมันทุรนทุรายนอนไม่หลับประสาทหลอนคือแบบไม่เป็นเราอะไม่มีความสุขอะมึนหัว
ครับ
ทำอะไรก็แบบ ไม่ดีไปหมดเลยเงี้ยเรียนก็ไม่รู้เรื่องเออเหมือนที่เขาบอกว่า คนพอเราคนเราอยู่กับวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ด้วยกัน
ครับ
อ่ามันก็จะไม่โอเค เรา
อืม
ก็ เริ่มรู้สึกว่ามันไม่โอเคเป็นเพราะอะไรวะเออ แล้วผ่านไปอีกเพื่อนว่าเออบ้านแม่งชอบเล่าแต่บ้านหลังเนี้ยเออ
อ่าจี้จุดบ้านหลังนี้ตลอดเลย
เออใช่จนเรารู้สึกเฮ้ยหรือว่าบ้านหลังนี้วะเออเหมือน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 มีเสียงบอกอีกแล้วว่าเนี่ย ผีบ้านหลังเนี้ยแต่ความรู้สึกของเราอ่ะเหมือนว่า เป็นพ่อก็คือเขาบอกว่าตายยกครัวใช่ไหมคะ
ครับ
เรารู้สึกว่าพ่อเขาอ่ะเป็นอันดับหนึ่งที่ที่มาเกาะเรามาขอเรามาไปกับเรามาหลอนเรามาทำให้เรารู้สึกแบบอยู่ไม่เป็นสุขอ่ะเหมือนเหมือนมาดึงดูดเหมือนดูดพลังอ่าใช่ผีก็คือพลังงานชี่เนาะอ่าคนเราก็เป็นพลังงานหยางเป็นพลังงานที่แบบสดใสเหมือนเขามาดึงพลังงานความสดใสของเราเพื่อให้เขาแบบอยู่มีพลังชีวิตอ่าแรงแค้นด้วยถ้าผีที่แบบ
ครับ ดูดพลังงานเรา ครับ ครับ
แรงแค้นมากๆเราก็จะแบบหลอนเยอะแต่ถ้าผีที่แบบแรงแค้นไม่เยอะแล้วมาเกาะอะไรเงี้ยค่ะมาอยู่กับเราเงี้ยเราก็แค่รู้สึกไม่โอเค
ครับ
อ่าไม่สบายตัวแล้วก็ไปทำบุญแต่เนี้ยเราไม่สบายตัวหนักมากเราก็โอเคไปทำบุญอันนี้ก็คือทำบุญบ่อยมากทำบุญทุกวัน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 แล้วก็ให้บ้านหลังเนี้ยให้บ้านหลังนี้ให้บ้านหลังเนี้ย จนหายไปเองแล้วพอผ่านบ้านหลังเนี้ยเราก็จะแบบเอาสายตาไปทางอื่น <chuckles> โทรเล่นโทรศัพท์บ้างเออ
อืม
อ่านหนังสือบ้างแกล้งนอนหลับบ้างเพื่อเพื่อไม่ให้นึกถึงบ้านหลังนี้พอผ่านไปได้สัก สองสาม ปีนั่งรถกลับไปใหม่ไหนลองมองสิบ้านหลังนี้ไม่อยู่แล้ว
อา
เอ อแต่ว่าไม่อยู่บ้านคือบ้านเขาอะไม่อยู่เลยแต่ว่าเป็นโล่งๆอะเหมือนเดิม
พี่ก๊อตครับ
ครับ
ผีอย่างที่มาตามเกาะอาจารย์เนี่ยครับนอกจากที่เขาแบบอยากจะได้บุญจากเราแล้วผมเคยได้ยินเขาแบบว่า
ครับ ครับ
ผีตามเพราะว่าอยากได้บุญกุศลจากเราเนี่ยนอกจากบุญแล้วมีอย่างอื่นไหมครับพี่ก๊อตที่เขาถึงมาเกาะเราเนี่ย
บางทีเขาอาจจะเหงาอะครับน้องซัน
เหงาใช่ไหมฮะ
<chuckles> ใช่ครับ
ก็อาจ
ยก
เขาอยากได้บุญ
จะเป็นไปได้
ครัวขนาดนั้นยังเหงาเลย
ด้วย ครับ <chuckles>
ก็อาจจะเป็นไปได้
ครับ เหมือนเขาเขาติดอยู่ในวังวน
หรือ
ติดอยู่ในวัฏฏะของเขา ที่เขาไม่สามารถที่จะ
อา
move ไปไหนได้ อย่างเงี้ยครับ
แล้วดันมีคนสื่อกับเขาได้
ใช่ครับ
เออ
แล้วแล้วอะไรที่ทำให้สิ่งเหล่านั้นนะครับถึงตามเกาะเรามาได้อะเป็นจิตที่ผูกกันเหรอฮะหรือว่าไง
ครับ มันผูกพันกันไงครับ พอมันผูกพันมันเหมือน magnet อย่างเงี้ยครับ มันดึงดูดซึ่งกันและกัน อย่างเงี้ยครับพอเราคิดถึง
อือฮึ
คิดถึงบ้าน คิดถึงสถานการณ์นั้น คิดถึงเขา
ใช่ๆ
คิดถึงอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมาแล้วครับ
เพราะว่าตอนที่เพื่อนเล่าอะเราก็นึกถึงนึกถึงเลยว่าเขาตายยังไงเหรอโดนฆ่าอะไรเราก็นึกถึงภาพตามที่เพื่อน
อ๋อ อืม
ครับ
เล่าอืม
เหมือนคลื่นเราไปจูนหาเขา
ใช
ครับ
แล้วมั่นก็ติดกันพอดีอ๋อ
เออพอพูดถึงคลื่นจูนนะก็มีอีกนะไอ้
ฮะ
โอ้โฮ
ไอ้ผีที่เราแบบคลื่นจูนเนี่ยเออ
เอาแล้ว ยังไงครับอาจารย์
เล่าเลยนะ
ครับ
ได้เลยฮะอาจารย์ฮะ
<laughs> อะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของการที่ ไปสวดมนต์ข้ามปีเออ
ครับ
อืม
แล้วสวดเสร็จก็ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรประมาณนะอ่า
ตีหนึ่ง
สวดมนต์ข้ามคืนที่กรุงเทพก็จะเป็นดังๆสุดก็วัดสระเกศนะแล้วบ้านอิงก็อยู่สาทรอันนั้นก็ไม่ไกลกันอ่ะก็นั่งรถไปได้แต่ขากลับเนี่ย พอพอมันตีหนึ่งเนาะคนเขาก็ออกมาเขาก็โบกรถนู่นนั่นนี่อ่าแล้ว
อ่าครับ
เราโบกไม่ได้ไง แฟนก็บอกอ่ะเดี๋ยวไปโบกตรงนู้นก็โบกไม่ได้อีกอ่ะไปโบกตรงนี้โบกไม่ได้อีกพอโบกได้เขาโกงราคาแฟนก็บอกว่าไม่เอาเดินกลับแล้วกัน
อ่า โอ้ ฟิตมากครับ <chuckles>
ฟิตมากระหว่างทางก็ มันก็เริ่มตีสองตีสามนะช่วงเวลาที่เจอน่าจะเป็นตีสามค่ะเพราะว่าก็เดินประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เรียกรถอะไรอีกเนาะ
เดินชั่วโมงหนึ่งโอ้โฮ
ก็เดินเดินชั่วโมงเพราะว่าจริงๆอ่ะเรียกรถตีหนึ่งก็เราไปแบบตีตีจะตีสองอยู่แล้วอะที่เรียกไม่ได้แฟนก็อ่ะงั้นชวนชวนกันเดินก็ประมาณตีสองเกือบตีสามแล้วระหว่างทางมันจะมีอ่าคลองประปาโซนนั้นอะที่มันมีคลองประปาแล้วเขาก็มีรถเมล์
เดิน อา
จอดอยู่สามคันระหว่างเดินไปช่วงนั้นอะมืดมากเพราะอ่ะเนาะช่วงบรรยากาศแล้วเย็นหน้าหนาวนะเออแล้ว
ครับ อา
เกือบสิบปีที่แล้วมันหนาวมากแล้วตอนนี้ยังไม่หนาวเหมือนเมื่อก่อน
มันหนาว ใช่ตอนนี้ไม่มีหนาวเลยอะ
เออ แล้วก็เดินเดินไปแล้วก็มองเห็นแล้วคันสุดท้ายที่จอดอะท้ายเนี่ยมีรอยไฟไหม้อืม
อืม
แล้วก็เออน่าจะแบบรถไฟไหม้มั้งก็เลยมาจอดไว้เสียเออเราก็เห็นไกลๆว่าเหมือนมีเงาดำๆอะค่ะนั่งอยู่หลังรถเป็นเงาคนอะนั่งอยู่หลังรถ หนึ่งเงาอ่าแล้วก็มองไป สักพัก ก็เริ่มมี เงาอื่นๆ
อุ๊ย
ในรถ พุ่งมาที่หลังรถอ่าเราก็จับมือแฟนแน่นละคราวนี้แฟนรู้แล้วว่ามันเห็นละเออแล้วก็เราก็จำอ้าวเราก็ไม่คุยกันนะเราจำอ้าวเขาก็จำอ้าวตามปึ๊บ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 แล้วก็ไอ้ที่เห็นมองเราอะค่ะจากหลังรถอะค่ะจากหนึ่งเป็นสามสี่ห้าหกแล้วก็เริ่มเดินผ่านข้างๆรถบัส
อืม ครับ
เราก็เห็นที่แบบหลายๆคนอีกอะแล้วก็มามุงมุงมุงเกาะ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 ตามเงี้ยเลยค่ะเออเกาะรถตามดูเราก็แบบเดินด้วยไว้เออ
โอ้ โฮ
คือที่บอกว่าจูนติดพอเราเห็นปุ๊บจูนติดปั๊บ
ครับ
มาเลย
เออมาเลย
แล้วอาจารย์ได้เล่าให้แฟนฟังไหมครับว่าเจอแบบเนี้ย
ใช่ค่ะกลับบ้านก็ไปบอกอืมเนี่ยว่าเห็นแบบนี้แบบนี้นะเออเราก็ไปดูจุดพลุปีใหม่ปีใหม่กะเออทำไมชอบเห็นผีตอนช่วงปีใหม่
ปีใหม่อีกแล้ว
<laughs> เขาก็จุดพลุกันก็แบบว่าอ่ะเพื่อนชวนขึ้นไปดูชั้นสี่อ่าเราก็ปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังทุกคนก็ดูจนแบบว่าเรายังอยากดูอยู่อ่ะอ่าเราก็เหลือเราคนเดียวเพื่อนก็ลงแม่เพื่อนก็ลงลงกันหมด
ครับ อา
เราก็เห็นมันมีแบบเงาซ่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 าค่ะลอยไปลอยมาลอยไปลอยมาเหมือนแบบคลื่นของทีวีอ่ะ
ครับ
อ่าทีวีที่ปิดสถานีอะค่ะขาวๆดำๆแบบนั้นอะค่ะแต่ว่าเป็นเงาแบบไม่รูปร่างไม่ชัดแบบเปลี่ยนสถานะไปเรื่อยๆอ่ะแล้วก็อะไรวะบินไปบินมาลอยไปลอยมาอะไร
ครับ
อา
อย่างงี้อืม พอสักพักเราแบบอะไรวะเขาก็หยุดบิน เขาหยุดลอยแล้วเขาก็เริ่มแบบ พุ่งเข้ามาหาเราแล้วก็เงาสองสามสี่อ่ะก็เริ่มรวมตัวกัน
อืม
แล้วก็จากแบบที่ซ่าๆขาวมากกว่าดำก็เริ่มกลายเป็นดำมากกว่าขาวแล้วก็เริ่มรวมสถานะกันกลายเป็นรูปคนรูปตัวคนเลยค่ะแล้วก็พุ่งมาหาเราที่บอกอ่าคุณซันกับคุณก๊อตไปตอนแรกว่าถ้าเป็นดวงวิญญาณที่แบบไม่โอเค
ครับ
มันจะมีความหลอนเยอะ
ครับ
อันเนี้ยความหลอนเยอะมากเลย
โอ้โฮ
ความที่แบบไม่ชอบเราอะเยอะมากเลยพุ่งเข้ามาหาแล้วขนหัวลุกตอนนั้นแบบเหมือนเขาพยายามพุ่งมาใส่อะค่ะเออแล้วก็วิ่งลง
อา
<laughs> วิ่งลงข้างล่าง <laughs> ถ้าไม่ทันบอกใครก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นบ้านเพื่อนเพื่อนไม่น่าจะเชื่ออะไรอย่างเงี้ยเออพ่อแม่เขาก็ไม่น่าเชื่อแต่ว่า
อา
ก็เหมือนในใจคิดถึงเจ้าที่ของที่บ้านบอกว่า เข้าบ้านแล้วห้ามตามเข้ามาห้ามตามเข้ามาเราจะคิดอย่างนี้ตลอดเลยพอแบบเจ้าที่เจ้าทางห้ามตามเข้ามาห้ามตามเข้ามาขอให้วิ่งเข้าบ้านให้ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออน่าจะเป็นเขตพลังงานเขาได้น่าจะอยู่ได้แค่ข้างนอกก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน
ครับ แล้ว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 อย่างคนที่ไม่มีเซนส์อย่างเงี้ยครับแล้วสามารถแบบจูนกับวิญญาณพวกนี้ติดไหมครับ
ไม่น่าจะติด อืม
อืมต้องเป็นคนที่มีเซนส์
ใช่เพราะว่าแฟนเนี่ยกลัวผีมาก
ครับ
แต่ไม่เคยเจอเออก็อย่างเดินไปกับแฟนเนี่ยเราจับมือเขาแล้วเขายังไม่เห็นแล้วมันคืออะไรใช่ไหมคะ
ไม่เคยเจอ อาๆครับ